สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่วัดกิ่งแก้วนะครับ ถนน กิ่งแก้วลาดกระบังนะครับ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งเป็นวัดของอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ หลวงพ่อเผือกปัญญาธโรนะครับ หรือว่า พระครูกรุณาวิหารีนะครับ สำหรับหลวงพ่อเผือกนั้นนะครับ ถือว่าเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังนะครับของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่มีศรัทธาสาธุชน แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือศรัทธามากมายนะครับ เป็นวัดที่ใหญ่นะครับ ภายในวัดกิ่งแก้วนะครับกว้างใหญ่นะครับ เป็นศาลากลางน้ำนะครับ สำหรับวัดกิ่งแก้วนะครับ เข้ามาทางถนนบางนาตราดก็ประมาณห้ากิโลนะครับ ครับเข้ามาภายในวัดกิ่งแก้วนะครับ ก็จะเจอนะครับ หลวงพ่อใหญ่วัดกิ่งแก้วนะครับ สูงเด่นเป็นสง่านะครับ ให้ศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาได้กราบไหว้นะครับ อีกมุมหนึ่งด้านข้างนะครับ หลวงพ่อใหญ่วัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ครับซุ้มประตูข้างในนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ สำหรับกำแพงหลวงพ่อใหญ่นะครับ จะมีพญานาคนะครับ ยาวเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในวัดกิ่งแก้วนะครับ ยังมีเจดีย์เก่าแก่นะครับ ให้ศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมากราบไหว้นะครับ นี่นะครับรูป หลวงพ่อเผือกนะครับ พระครูกรุณาวิหารีนะครับ หลวงพ่อเผือกปัญญาธโรนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ อยู่หน้าเจดีย์เลยนะครับ รอบเจดีย์ก็จะมี สถานที่ให้ทำบุญต่างๆมากมายนะครับ วัดกิ่งแก้ว ถนนกิ่งแก้วลาดกระบังนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ศาลา พ่อปู่ฤาษีนะครับ ที่เห็นก็คืออุโบสถนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ สวยงามนะครับ ว่ากันว่าหลวงพ่อเผือกนะครับ ถือว่าเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์นะครับ ที่มี ฌานบารมีแล้วก็วิชาคมเข้มขลังนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระผงนะครับ รุ่นขุดสะนะครับ หรือว่าพระปิตานะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ มี พุทธคุณแล้วก็พินิหารมากมายนะครับ ของหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว หรือว่าพระครูกรุณาวิหารีนะครับ ถนนกิ่งแก้วลาดกระบังนะครับ เข้ามาจากถนนบางนาตราดก็ประมาณห้ากิโลนะครับ ถือว่าวัดกว้างใหญ่นะครับ วัดหลวงพ่อเผือกนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมอุโบสถกันนะครับ ทางเข้าพระอุโบสถก็จะมีท้าวเวสนะครับ นี่ครับวิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อเผือกนะครับ ปัญญาธโรนะครับ หรือว่าพระครูกรุณาวิหารีนะครับ วัดกิ่งแก้ว นะครับ อุโบสถวัดกิ่งแก้วนะครับ หลวงพ่อเผือกปัญญาธโรนะครับ ถือว่าเป็นอุโบสถที่สวยงามนะครับ โดยบารมีของหลวงปู่เผือกนะครับ หรือว่าพระครูกรุณาวิหารีนะครับ ปัญญาธโรนะครับ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการ รอบๆอุโบสถนะครับ ก็กำลังมีการปรับปรุงก่อสร้างนะครับศาลานะครับ ก็ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงหลวงพ่อเผือกนะครับ ปัญญาธโรวัดกิ่งแก้วนะครับ หรือหรือว่าพระครูกรุณาวิหารีนะครับ ถนนกิ่งแก้วลาดกระบังนะครับ ภายในพระอุโบสถก็ประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ไว้ให้กราบไหว้บูชานะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นกุฏิทรงไทยนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ ที่วัดกิ่งแก้วนะครับ บริเวณศาลากุฏิทรงไทยนะครับร่มรื่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ